สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคา 2 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ แอดมาตามนี้นะครับ เป็น ID Line นะครับ YYEEBB นะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรก ถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปประกาศรับซื้อนะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 นั้น ก็จะมีลักษณะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบสีทองแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่ที่ผมจะรับซื้อนั้นนะครับ ต้องเป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็กต้องดูดติดด้วยนะครับ งงไหมครับ เหรียญ2 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 ถ้าเป็นแบบสีทองแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ จะปีพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับ ระหว่างปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ แต่ว่าต้องเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ แต่นี่ผมนำมา บรรยายให้ความเข้าใจว่าผมต้องการรับซื้อแบบไหนเพียงแค่1ปีพ.ศ.เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเป็นปีพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับ ระหว่างปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 แต่ว่าต้องเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพใหม่ใสวิ้งผิวเดิมนะครับ ผมให้เหรียญละ 3,000 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ผมจะมารับซื้อเหรียญ2 บาทตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 ปีพ.ศ.ไหนก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ใช่เป็นแบบสีทองแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบสีทองแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบสีทองแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ ไม่ต้องส่งรูปมาประเมินราคาก็ได้นะครับ ต้องเป็นแบบสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ จะเป็นปีพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับ ระหว่างปีพ.ศ. 2551 มาจนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ สภาพใหม่ใสวิ้งผิวเดิมเหรียญละ 3,000 บาท ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ